ท่านผู้ชมครับการเป็นประชาคมอาเซียนหรือว่าจะให้เฉพาะเจาะจงลงไปหน่อยก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับสิบชาติสมาชิกตกลงกันไว้ว่าภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยจะต้องเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ความจริงเข้าไปทุกขณะนะครับยกเว้นประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที่ยังคงมีภาษีนำเข้าอยู่บ้างเพื่อช่วยสินค้าภายในประเทศเนี่ยนะครับแต่ว่านอกจากภาษีนำเข้าแล้วมาตรการกีดกันทางการค้าที่มีการใช้กันมายาวนานทั้งในอาเซียนและก็ในต่างประเทศก็คือมาตรการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษีมีอะไรบ้างและตอนนี้ประเทศไหนในอาเซียนที่ใช้มาตรการเหล่านี้มากที่สุดเห็นว่าเป็นประเทศไทยด้วยมาวิเคราะห์กับคุณกวีจงกิจถาวรนะครับสวัสดีครับคุณกวีครับ
สวัสดีครับ
ประเทศไทยกีดกันการค้าแบบไม่ใช่ภาษีเนี่ยมากที่สุดในอาเซียนจริงเหรอครับ
อ๋อใช่แน่นอนนะครับหลายคนไม่รู้เพราะว่าประเทศไทยมีทีเด็ดนะครับใช้มาตรการกีดกันทางการค้านะครับบอกว่าถ้าจะนำสินค้านี้เข้ามาเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็จะไม่ให้เข้ามีถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มาตรการนะครับซึ่งมากที่สุดในอาเซียน
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เทียบกับประเทศอื่นๆนี้ถือว่ามากกว่ากันเยอะขนาดไหน
มากกว่ากันเยอะเลยนะครับอันดับสองก็เป็นประเทศฟิลิปปินส์นะครับประมาณหกร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนอกนั้น ก็เป็นประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์น้อยหน่อยนะครับแต่น้อยที่สุดเนี่ยคือประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับน่าสนใจมากโดยเฉพาะยิ่งประเทศพม่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มาตรการสาเหตุที่ประเทศ พวกนี้เนี่ยมีมาตรการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยน้อยเพราะว่าเป็นประเทศที่เพิ่งเปิดการค้าเสรีเลยไม่รู้ว่าจะเอามาตรการอะไรมากีดกันคือประเทศไทยเนี่ยรู้ทีเด็ดว่าจะกีดกันคนนี่จะทำอย่างไรนะครับก็บอกว่าโอ๊ยถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับทำอย่างนี้ก็ไม่ได้คือเรื่อง
อืม
เกี่ยวกับสุขาภิบาลเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีทีเด็ดมากที่สุดมาตรการเกี่ยวกับ มาตรการสุขาภิบาลแทบทั้งสิ้น
ครับมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดหัวข้อหลักๆด้วยกันมันมันก็จะมีมาตรการอย่างเช่นการตอบโต้การทุ่มตลาดการตอบโต้การอุดหนุนจากประเทศต้นทางหรือการป้องกันการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นราคาถูกเกินไปหรือว่าการกำหนดมาตรฐานต่างๆอย่างเช่นคุณกวีบอกนะครับเรื่องของการค้าเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของแรงงานทั้งหมดนี้เนี่ยคุณกวีบอกว่าไทยใช้ประเด็นสุขอนามัยมากที่สุด
ใช่ใช่ ใช่แล้วครับแล้วก็ใช้อย่างมากมายแล้วก็บางทีก็ฟังไม่ขึ้นนะครับเช่นอย่างเช่นถ้าจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งอีกหน่อยเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลไทยจำเป็นที่จะต้อง ตรวจสอบมาตรการเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าองค์กรต่างๆของรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ร่วมมือกันไม่ได้ตรวจสอบต่างฝ่ายต่างออกมาตรการด้วยกันก็เลยขัดกันทำให้การค้าขายเนี่ยไม่รื่นเข้าถึงเท่าที่ควรนะครับถ้ามีการ ตรวจสอบเข้าถึงแล้วก็มีการเชื่อมโยงกันประสานงานกันเนี่ยมาตรการเหล่านี้ผมคิดว่าจะถูกตัดออกไปหมดนะครับไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่ามันไม่ได้ส่งเสริมการค้าอะไรเลย
เป็นไปได้ไหมครับว่ามาตรการเหล่านี้ที่ยังคงมีอยู่เพราะว่าภาคเอกชนต้องการให้มีอยู่ภาคเอกชนของไทย
อ๋อภาคเอกชนของไทยแน่นอนต้องการที่จะกีดกันคู่ต่อสู้แต่รัฐบาลไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างสภาพสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับที่ดึงดูดนะครับ นักลงทุนเข้ามานะครับฉะนั้นอย่างประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างพม่าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเปิดเศรษฐกิจให้กว้างไม่มีมาตรการอะไรทั้งสิ้นเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาให้เยอะที่สุดฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้อง ลดมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีที่กีดกันเนี่ยให้มากที่สุดให้น้อยที่สุดไม่มีเลยก็ยิ่งดีใหญ่
ผมว่าผมว่าท่านผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดอยู่ว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดที่ถือว่าเป็นการกีดกันทางการค้าบางมาตรการก็คือยังจำเป็นอยู่
ใช่ใช่ใช่จำเป็นต้องมีเพราะว่าบางทีเราต้องการควบคุมคุณภาพของสินค้าแต่สิ่งหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นมากก็คือหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ยจำเป็นต้องประสานงานกันแล้วก็มีการศึกษามาตรการเหล่านี้ไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างออกเพราะว่ามันจะตีกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงมันเกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสนะครับมาตรการเหล่านี้บางทีไม่โปร่งใสนะครับแล้วไม่รู้บริษัทต่างๆจะมาลงทุนนำสินค้าเข้ามาเอาบอกเอาเอาเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้มือเจ็บนะครับอะไรทำนองนี้เนี่ยมันไม่สะดวกฉะนั้นจะมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความโปร่งใสแล้วก็ประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับ
แล้วประเด็นที่กำหนดออกมาเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือการกีดกันทางการค้าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆ
ก็นั่นนะสิครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มีการแพร่หลายอย่างเต็มที่ฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องมีความโปร่งใสในมาตรการ
คือทุกวันนี้คนไทยยังแทบไม่รู้เลยว่ามีอยู่หนึ่งพันหกร้อย
ใช่แน่นอนไม่ทราบ
กว่าข้อที่เป็นมาตรการกีดกัน
แน่นอนแน่นอน ใช่ใช่ไอ้นี่
ที่ไม่ใช่ภาษี
ใช่อันนี้เป็นรายงานวิจัยล่าสุดของของสถาบันอีเรียที่อยู่กรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นคลังสมองของอาเซียนครับ
ครับอย่างอันดับสองที่คุณกวีพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ
คือฟิลิปปินส์ใช่
มีอยู่ประมาณกี่ข้อนะครับ
มีประมาณหกร้อยแปดสิบกว่ามาตรการ
คือไทยที่เป็นอันดับหนึ่งที่กีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีกับอันดับสองคือฟิลิปปินส์เนี่ยต่างต่างกันถึงพันกว่าข้อ
ห่างกันเยอะ ใช่ ใช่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 มันเป็นความคิดซึ่ง แนวความคิดของการค้าของแต่ละรัฐบาลซึ่งมันมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ซึ่งมันน่าสนใจมากว่าทำไมประเทศไทยจึงใช้มาตรการทางด้านสุขอนามัยนี่อย่างรุนแรงนะครับตามจริงแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นข้ออ้างแทบทั้งสิ้นใครๆเขาก็รู้กัน
แล้วเรื่องพวกนี้เคยมีการหยิบยกขึ้นไปพูดใน
อ๋อยังไม่มีฮะ
เวทีสุดยอดผู้นำอะไรบ้างไหม
คงไม่มีใครพูดหรอกว่าเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีการกำหนดมาตรการแบบนี้แต่ที่ของไทยมาเพราะว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วก็ชี้ให้ชัดเลยผมเองก็ยังแปลกใจมากว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยซึ่งเป็นต้นฉบับของการค้าเสรีใช่ไหมครับเราต้องการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นฮับโน่นฮับนี่ อี อี ซี โน่น อี อี ซี นี่เราต้องเป็นแหล่งการค้าของ ซี แอล วี กับมีมาตรการทางด้านสุขอนามัยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเพราะว่ามันสวนทางกัน
อืม เอาเป็นว่าถ้าคุณกวีเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนแล้วบอกว่าไทยกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยมีมาตรการมากที่สุดเนี่ยถามว่าเขาเชื่อไหมฮะ
ผมคิดว่าเขาไม่เชื่อ เพราะทุกคนคิดว่าประเทศไทยเนี่ยสนับสนุนการค้าเสรี อย่างเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ไม่ใช่ ประเทศที่มีระบบการค้าเสรี แต่มีข้อตกลงการค้าเสรีกับ สิบเจ็ด ประเทศ ประเทศไทยเนี่ยมีแค่ หก ประเทศเท่านั้นเอง
อืมครับอย่างที่คุณกวีได้บอกไปนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐจำเป็นต้องคุยกันครับเพราะว่ามาตรการที่ออกมาหลายครั้งต่างคนต่างออกมาเกิดความซับซ้อนเกิดความงงงวยกันครับว่าตกลงจะต้องปฏิบัติยังไงแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศในอาเซียนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้อาเซียนเป็นประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแท้จริงแล้วมาตรการกีดกันทางการค้าไม่ว่าจะเป็นภาษีหรือว่าไม่ใช่ภาษีก็ตามควรจะต้องหมดสิ้นไปครับวันนี้หมดเวลาของ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด มิติโลกแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับหลังรายการข่าวข้นคนเนชั่นวันนี้ผมกับคุณกวีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ